ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ สิบหกนาฬิกาครับ โอ้โห สี่โมงเย็นกว่าๆนะครับ ช่วงระหว่างรอนะครับ ตีบอสนะครับ ในเย็นวันพุธนะ อ่า นะครับ อาจจะเป็น อ่า วันพุธนะครับ สุดท้ายของตีอาก้าแล้วนะ อ่า นะครับ เจ้าตีอาก้านะครับ รอบนี้น่าจะได้ตีกันอย่างสนุกสนานอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับมาเร็วหน่อยนะครับผม มอนจาราครับ มาที่หน้าจอนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องมา อีโวนะครับ ร่างสองของเจ้ามอนจารานะครับผม เจ้าหัวหยิกหัวหยองเนี่ยนะครับผม <laughs> เอาละครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับ มันพอจะมีตัวไหน อีโวได้บ้างเนี่ยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมมีติดดาวไว้อยู่นะไอ้พวกพันแปดร้อยกว่าๆนี่นะครับ แหม มัน มันค่อนข้างจะมี ไอ วี ที่ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับผม มีเจ้าตัวนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครับ อืม แปดสิบ นิดๆนะ โอ้โห หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ก็น่าจะต้องเอาตัวลักกี้นะครับ มา อีโว ดีกว่านะครับผม อยู่ไหนเนาะตัวลักกี้นี่ครับผมเป็นลัคกี้โปเกมอนนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับ โอ้โห ดูครึ่งวงกลมนี่ ยังอีกห่างไกลเลยครับผม แต่ว่าในคลิปนี้ครับคงต้อง อีโว เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ค่า Attack เต็มครับ ค่า Defense เต็มนะครับ มี เอช พี นะครับ ที่ไม่เต็มนะครับ น่าจะแตะอยู่ที่ เก้าสิบ นะ สอง นะ ประมาณนี้เนาะ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา อีโว เจ้ามอนจารานะครับ ตัวนี้เลยดีกว่านะครับผมมาดูกันซิว่าร่างสองนะครับ โดยใช้ไอเทมพิเศษเหมือนเดิมนะครับผมจะได้ ซี พี สูงขนาดไหนครับ ไปกันเลยครับผม ใช้หินลูกแบตนะครับในการ อีโว เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับทำ quest นะครับในการไต่เลเวล สี่สิบสอง ไปด้วยนะครับผม เอาละครับ เจ้ามอนจาราครับผม เป็นร่างสองที่คล้ายๆริงครับ โอ้โห นี่ครับอย่างเท่เลยครับ โมจัมโบเหรอครับ อื้อหือมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวใหม่ใน Pokédex ครับผม เจ้าโมจัมโบครับ สองพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ candy ผมยังเหลืออีก สามร้อย กว่านะ ขออนุญาต power up ไปให้แต่สัก สองพันห้าร้อย นะครับ เผื่อได้ใช้ในการ พี วี พี นะครับ หรือเปล่านะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับ ใช้ ยี่สิบสี่ candy กับ หนึ่งหมื่นสามพัน Stardust คุ้มครับ จัดไปครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับ น่าจะลองเอาไปลง พี วี พี ดูครับ แต่เท่าที่เห็นครับ ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับผม มีท่านะครับ เป็นท่าแมลงครับ อืม นะครับ ท่าแมลงเกาะติดนะครับ ทำไมมันไม่เห็นมีความเร็วโจมตีให้เลยอะครับ แล้วก็มีเป็น power whip ครับ ในภาษาไทยนะครับผม power whip นะครับ ถ้าโจมตีใหม่ใช้อีก ห้าหมื่น กับอีก ห้าสิบ candy เลยครับ จะมีประโยชน์ไหมครับในการลง พี วี พี ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูก็รู้ครับผมอ่าแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาแบบ รวบรัดฉับไวนะอ่านะครับ เป็นเจ้ามอนจาราครับ อีโวเป็นโมจัมโบครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันถัดๆไปนะครับ เราจะได้ อีโวเจ้าตัวไหนเพิ่มเติมบ้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เลย แล้วเดี๋ยวหกโมงเย็นเราไปตีบอสกันครับ เพื่อนๆคนไหนว่างก็เดี๋ยวผมเชิญไปนะครับผม สวัสดีครับ